สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะขอตั้งชื่อว่า ถ้าไม่เคยเห็นยาว แล้วจะรู้จักสั้นได้อย่างไร มาดูความหมายของคำนี้กัน จงหาค่าของนะลิมิต h เข้าใกล้ 0 1 ส่วน h คูณกับนะอินทิเกรตจาก 2 ถึง 2 บวก h ของนะ1บวก root x ทั้งหมดยกกำลัง 4 dx อินทิเกรตก่อนหาลิมิตที่หลัง อันนี้เรียกยาว มาดูว่ายาวขนาดไหนนะ จากโจทย์นะ เราก็เอาพจน์นี้มากระจายก่อนนะ1บวก root x ยกกำลัง 4 กระจายสูตรออกมานะ ใครจำสูตรการกระจายทวินามได้ก็คิดเลขเร็วขึ้นนะ 1 4 6 4 1 นะ ถ้าจำมาได้ก็กระจายจริงๆ ต่อไปอินทิเกรตนะ x กำลัง2ก็ได้ x กำลัง3ส่วน3นะ ตัวนี้ก็อินทิเกรตนะ อินทิเกรตเสร็จแล้วนะ บวกค่าคงตัว เนื่องจากนะเราต้องการอินทิเกรตจาก 2 ถึง 2 บวก h แล้วก็แทน x ด้วย 2 แทนค่าตัวนี้ก่อนนะ แทน x ด้วย 2 ลงไปได้ตัวเลขมาตัวหนึ่ง ลิมิต h เข้าใกล้ 0 1 ส่วน h อินทิเกรตจาก 2 ถึง 2 บวก h นะ ตัวนี้เราอินทิเกรตไปแล้วนะ แทนค่า x ด้วย 2 ก็แทนค่าไปแล้วนะ ส่วนวงเล็บนี้ก็คือแทนค่า x ด้วย 2 บวก h ต่อไปก็ต้องจัดรูปพิชคณิตแบ่งกลุ่มกันให้ดีนะ ในที่เราก็แบ่งกลุ่มให้เห็นชัดเจนนะ ส่วนที่นะเป็นพหุนามแท้ๆ พวกหนึ่ง ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นพหุนามคูณกับ2บวก h ยกกำลัง1ส่วน2นะ ถัดไปนะ พจน์นี้นะ50ส่วน3มีเครื่องหมายลบอยู่ ตรงนี้มีบวก50ส่วน3หายไปแล้วนะ จากบรรทัดที่ 3 มาบรรทัดที่4นะพจน์นี้หายไปแล้วนะ มาฝากไว้ที่นี่ไงนะ square root 2บวก h คูณกับ176ส่วน15 แล้วก็ลบทิ้งด้วย root 2คูณกับ176หารด้วย15 มาเป็นพจน์นี้ นะบรรทัดนี้ลอกมาจากหน้าที่4นะ พจน์นี้นะมีตัวประกอบของ h อยู่ก็ตัดกันไปแล้วนะนี่กำลัง3เหลือกำลัง2กำลัง2เหลือกำลัง1อันนี้ก็เหลือ17เฉยๆนะ h กำลัง2นี่เหลือกำลัง1ตัวนี้หายไปแล้วนะ ทั้งกลุ่มแรกจัดรูปเสร็จแล้ว ลิมิต h เข้าใกล้0ของกลุ่มแรกเอากลุ่มนี้นะ h เข้าใกล้0นะ พจน์นี้0หายไปเหลือ17นะ ตัวนี้0หายไปแล้วเหลือรูท2ตัวนี้หายไปก็เหลือรูท2คูณ136ส่วน15เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกหาลิมิตเรียบร้อยแล้ว กลุ่มหลังเนี่ยตัวนี้เราก็ต้องเอา ตัวประกอบเนี่ยรูท2บวก h บวกรูท2คูณบนล่าง ข้างบนเนี่ยเหลือแค่ h กำลัง1ตัดกับตัวนี้นะหายไปละ h เข้าใกล้0ก็เหลือนะ1ส่วน2รูท2ก็คือรูท2ส่วน4เอา176ส่วน15มาคูณ งั้นพจน์หลังได้ลิมิตออกมามีค่าเท่านี้แหละ นะตกลงเห็นยังแบบยาวนะ3-4 หน้าแล้วนะแบบยาว ลิมิตตัวนี้หาค่าได้แล้วลิมิตตัวนี้หาค่าได้แล้วนะ เพราะลิมิต h เข้าใกล้0 1ส่วน h อินทิเกรตจาก2ถึง2บวก h นะ1บวก root x ทั้งหมดกำลัง4 dx นะ ก็แทนค่าออกมาลิมิตมีค่าเป็น17บวก12คูณ root 2นะ เพราะฉะนั้นแบบยาวนะเขียนเป็นลายมือได้ทั้งหมด6หน้า นะ ถ้าไม่เคยเห็นยาวมาก่อน แล้วจะรู้จักสั้นได้อย่างไร วิธีสั้นนะใช้บทนิยามและทฤษฎีบทหลักมูล นะ ดูในกรอบสีเขียวกันนะ f ใหญ่ t เท่ากับอินทิเกรตจาก0ถึง t f ตัวเล็ก dx อนุพันธ์เข้ามาก็คือ f t เพราะฉะนั้นจากสูตรนี้นะจะใช้ตัวแปร t หรือตัวแปร x เหมือนกัน จากโจทย์นะ เราก็มองว่าให้ f ใหญ่ t ก็คืออินทิเกรตจาก0ถึง t 1บวก root x ทั้งหมดกำลัง4 dx ก็แปลว่า f ตัวเล็กมีสูตรเป็น1บวก square root x ทั้งหมดยกกำลัง4อินทิเกรตตัวนี้ก็แปลว่า f ใหญ่ที่จุดปลาย2บวก h ลบทิ้งด้วย f ใหญ่ที่จุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะตัวบนก็คือ f 2บวก h ลบด้วย f 2หารด้วย h ตัวนี้บทนิยามก็คืออนุพันธ์ของ f ตัวใหญ่ดิฟเทียบกับ x นะพอออกมาได้เป็น f ตัวเล็กแล้วก็แทน x ด้วย 2 นี่ไง f ตัวเล็กมีสูตรเป็น1บวก root x ทั้งหมดกำลัง 4 แทนค่า x ด้วย2แหละ นะคำนวณแล้วก็ได้เป็น 17 บวก 12 คูณ root 2นะมันวิธียาว 6 หน้า วิธีสั้น 1 หน้า นะเพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์แบบนี้ก็ดูโครงสร้างให้ดีว่านะสามารถใช้บทนิยามแล้วก็ทฤษฎีบทหลักมูลได้ไหมนะพบกับสาระน่ารู้ในแนวนี้ได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ